ธรรมะผ่านนิทาน เรื่องเม็ดทรายชายหาดกับเม็ดกรวดภูเขา ริมทะเลแสนสวยแห่งหนึ่ง มีเม็ดทรายเล็กๆ ชื่อใสๆ เธอมีผิวสีทองระยิบระยับ นุ่มนวลเหมือนแป้งที่ร่อนแล้ว ใสๆ ชอบโต้คลื่นลมแสงแดด รู้สึกภาคภูมิใจในความละเอียดอ่อนของตัวเอง ดูสิ ฉันนุ่มและสวยงามแค่ไหน ใสๆ พูดกับเพื่อนๆเม็ดทรายด้วยน้ำเสียงเก็บงำ ใครจะมาเทียบกับความเนียนนุ่มของฉันได้ล่ะ ลมพัดมา ฉันก็โบกไปมาได้อย่างสง่างาม น้ำทะเลซัดมา ฉันก็ลื่นไหลได้อย่างสวยงาม วันหนึ่ง ลิงเก่าชื่อปู่แสน ที่เป็นที่เคารพของสรรพสัตว์บนเกาะ พาเพื่อนใหม่มาที่ชายหาด เพื่อนใหม่นั้นคือ แกงแกง เม็ดกรวดสีเทาจากยอดเขาสูง ตัวใหญ่ หน้าตาขรุขระ ไม่เรียบเนียนอย่างใสๆ ไง ใสๆ นี่คือแกงแกง เพื่อนใหม่ของเรา ปู่แสนแนะนำ แกงแกงมาจากยอดเขาสูง อยากมาชมทะเล ใสๆมองแกงแกงด้วยสายตาดูถูก อ๋อ เธอนั่นเอง หยาบกร้านจัง ผิวขรุขระแบบนั้นจะมาอยู่ที่ชายหาดสวยๆแบบนี้ได้ไง ใสๆหัวเราะเยาะ เธอควรกลับไปอยู่บนภูเขาดีกว่า ที่นี่มันไม่เหมาะกับคนหยาบๆอย่างเธอหรอก แกงแกงรู้สึกเจ็บใจ แต่ไม่โต้เถียง เพียงแต่ยิ้มเศร้าๆ แล้วมองดูท้องฟ้าอันกว้างใหญ่เหนือทะเล ฉันแค่อยากดูทะเลเท่านั้นเอง แกงแกงพึมพำเบาๆ ปู่แสนส่ายหัว ใสๆ เธอไม่ควรพูดแบบนั้น ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีค่าของมันเอง แต่ใสๆไม่ฟัง เธอหันหลังให้แกงแกง แล้วไปเล่นกับเพื่อนๆเม็ดทรายที่อื่น ลองคิดดู ใสๆพูดกับเพื่อนเม็ดทราย เม็ดกรวดหยาบๆแบบนั้นมาทำอะไรที่ชายหาดสวยๆแบบนี้ เราที่นุ่มนวลละเอียดอ่อนตั้งหากที่เหมาะสมกับที่แห่งนี้ เม็ดทรายหลายเม็ดเริ่มหัวเราะตามทำให้แกงแกงรู้สึกแปลกแยกมากขึ้น แกงแกงเงียบๆนั่งดูคลื่นซัดฝั่ง ฟังเสียงนกนางยวนร้องเพลง พยายามไม่ให้ความเศร้าโศกเข้ามารบกวนใจ ความแตกต่างไม่ได้หมายความว่าใครดีกว่าใคร แต่ทำไมพวกเขาถึงไม่เข้าใจเรื่องนี้ล่ะ แสงแดดเริ่มอ่อนลง บ่งดอกว่าเย็นจะมาถึงแล้ว ใสๆยังคงเล่นสนุกกับเพื่อนๆ ไม่สนใจแกงแกงที่นั่งเศร้าๆอยู่มุมหนึ่ง ปู่แสนเดินมาหาแกงแกง ตบหลังเบาๆด้วยความเข้าอกเข้าใจ วันรุ่งขึ้น เมื่อแสงอรุณส่องสีทองบนผืนน้ำ ลมเริ่มแรงผิดปกติ เมฆดำทึบปกคลุมท้องฟ้า ปู่แสนที่มีประสบการณ์มากมาย รู้ทันทีว่าพายุใหญ่กำลังจะมา ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม ปู่แสนประกาศเสียงดัง พายุฝนใหญ่จะมาถึงแล้ว แต่ละคนต้องหาที่กำบัง ใสๆไม่แยแส แค่ฝนเท่านั้นเองจะเป็นอะไรไปได้ เธอยังคงเล่นสนุกกับเพื่อนๆ เราเป็นเม็ดทราย อยู่ริมทะเลมาตลอด คลื่นลมเราเคยชินแล้ว แกงแกงเงียบๆ สังเกตเห็นเมฆเก็บตัวหนาแน่น ลมที่พัดมาแรงกว่าเดิม ครั้งนี้ดูไม่เหมือนฝนธรรมดา แกงแกงพึมพำ แต่ไม่มีใครสนใจฟัง ไม่ใช่แค่ฝน แต่เป็นพายุฝนที่รุนแรงที่สุดในรอบ10 ปี ฝนตกหนักราวกับน้ำตกจากฟ้า ลมแรงจัด พัดเข้ามาแบบไม่เลือกหน้า น้ำทะเลเซาะเซาซัดขึ้นฝั่งรุนแรงมาก ช่วยด้วย ใสๆร้องเมื่อน้ำฝนพัดพาเธอไป เธอพยายามยึดตัวกับพื้นชายหาด แต่ร่างกายที่นุ่มนวลและเบาของเธอ ทนต่อแรงน้ำไม่ไหว ฉันถูกพัดไป เม็ดทรายเพื่อนๆของใสๆก็เป็นเหมือนกัน ถูกน้ำพัดไปหมด แม้จะพยายามเกาะกลุ่มกัน พวกเธอร่วงหล่นไปกับกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก ขณะที่แกงแกงนิ่งอยู่ที่เดิมอย่างมั่นคง แกงแกง ช่วยฉันด้วย ใสๆร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อเห็นแกงแกงที่ยังคงอยู่ในที่เดิมไม่เคลื่อนไหว แกงแกงไม่ลังเลเลย แม้ใสๆจะดูถูกเธอ เธอก็ยื่นส่วนหนึ่งของตัวเองออกไป จับไว้ แกงแกงตะโกน ใสๆจับแกงแกงไว้แน่น รู้สึกถึงความมั่นคงและแข็งแรงของเธอ ไม่ว่าลมจะพัดแรงขนาดไหน น้ำจะเซาะแค่ไหน แกงแกงก็ไม่เคลื่อนไหว ทำไมเธอไม่ถูกพัดไปด้วยล่ะ ใสๆถามด้วยความประหลาดใจ เพราะฉันหยาบ แข็งแรง และหนักกว่าเธอ สิ่งที่เธอเรียกว่าหยาบกร้าน กลับช่วยฉันได้อยู่รอดในวันนี้ พายุดุเดือดต่อไปจนกว่าจะสงบ เมื่อฟ้าแจ่มใส ใสๆก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์ครั้งนี้ หลังจากพายุผ่านไป ชายหาดเงียบสงบ แสงแดดอ่อนๆส่องลงมา ใสๆนั่งข้างแกงแกง รู้สึกละอายใจกับสิ่งที่เธอได้พูดไปก่อนหน้านี้ แกงแกง ฉันขอโทษจริงๆ ใสๆพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ ฉันพูดไปโดยไม่คิด เอาแต่ดูข้อดีของตัวเอง แล้วดูถูกเธอ แกงแกงยิ้มอย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรจ้าใสๆ ทุกคนก็มีข้อดีข้อเสียของตัวเอง เรามาคุยกันดีกว่า จริงสิ ใสๆพูดด้วยความตื่นเต้น ฉันนุ่มนวล โลดแหล่งได้ เวลาปกติฉันสวยงาม แต่พอเจอสถานการณ์หนักๆ ฉันก็อ่อนแอ ส่วนเธอแม้จะดูหยาบ แต่แข็งแกร่ง อดทนได้ ปูสารเดินมาหา พร้อมรอยยิ้มปราดเปรื่อง เห็นไหม ใสๆ นี่แหละคือสิ่งที่ปู่พยายามสอน ความแตกต่างไม่ได้แปลว่าใครดีกว่าใคร ปู่คะ หนูเข้าใจแล้ว ใสๆพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ หนูควรจะมีทั้งความนุ่มนวลและความแข็งแกร่ง เหมือนที่แกงแกงมี แกงแกงส่ายหัว ฉันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอก บางทีฉันก็อยากจะนุ่มนวลเหมือนเธอบ้าง อยากจะโลดแหลงตามลมได้เหมือนเธอ งั้นเราช่วยเหลือกันดีไหม ใสๆเสนอ ฉันสอนเธอให้อ่อนโยน เธอสอนฉันให้แข็งแกร่ง จากวันนั้นมา ใสๆและแกงแกงกลายเป็นเพื่อนสนิท ใสๆเรียนรู้ที่จะมีความเหนียวแน่น ไม่หลงไหลในความสวยงามของตัวเองจนเกินไป เมื่อมีสถานการณ์ยากลำบาก เธอจะระลึกถึงความแข็งแรงของแกงแกง แล้วพยายามทำใจให้แข็งแกร่งขึ้น ส่วนแกงแกงก็เรียนรู้ความอ่อนโยนจากใสๆ เธอพูดจาให้นุ่มนวลขึ้น ดูแลใส่ใจผู้อื่นมากขึ้น และรู้จักแสดงความรู้สึกที่ดีงามออกมา สรรพสัตว์บนชายหาดต่างชื่นชมมิตรภาพของทั้งคู่ บางวันใสๆก็จะเล่นสนุกกับแกงแกง บางวันแกงแกงก็จะเล่าเรื่องบนภูเขาให้ใสๆฟัง พวกเขาต่างเติมเต็มสิ่งที่กันและกันขาด เห็นไหม ปู่แสนพูดกับสรรพสัตว์ที่มาฟัง ความแตกต่างไม่ใช่สิ่งที่ต้องดูถูกกัน แต่เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้จากกัน ในทางธรรมะ นี่คือการปฏิบัติแบบมัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลางที่ไม่หลงไหลในความสุขสบายจนเกินไป แต่ก็ไม่ทรมานตัวเองจนเกินควร การมีจิตใจที่อ่อนโยนแต่แข็งแกร่ง นุ่มนวลแต่เหนียวแน่น จะทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคในชีวิตได้อย่างสงบสุข